ดีครับวันนี้เซลล์สุกรีนะครับ มาขอไลฟ์ตอนบ่ายๆนะครับเพื่อ อามาแจ้งข่าวเกี่ยวกับรถเข้าใหม่นะครับอัปเดตนิดนึงนะครับกับรถนะครับผมช่วงนี้ก็พอดีมันมีตัวสี่ประตูตัวรีโวซึ่งเป็นรถ ที่ลูกค้าหลายท่านมากเลยนะครับกำลังมองหานะครับหรือว่า อาอยากให้ มานำเสนอเพราะว่าตอนนี้ เราเพิ่งได้มาแค่คันเดียวนะครับ ก็เลยอยากมาเปิดไลฟ์ แจ้งข่าวก่อนเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับผม
ใช่เพราะส่วนใหญ่สี่ประตูตัวเตี้ยเนาะพี่แต๊กของเราจะมีแต่อีซูซุ
ใช่ ครับ
นานๆรีโวจะมีเข้ามานะคะ
ใช่ครับก็คือนานมากแล้วที่ยังที่เพิ่งได้ได้ตัวรีโวตัวเตี้ยเข้ามาตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมก็คือ มาในสไตล์รถเดิมรถแต่งล้อนะครับจัดทรงนิดนึงนะครับก็เอาใจวัยรุ่นสายโตโยต้านะครับกับรถโตโยต้าสี่ประตูตัว ปี ยี่สิบ นะครับผม
นะคะโอเคก็เดี๋ยวพาชมคันแรกเลยละกันเนาะพี่แต๊กนะคะ
นะ อ่ะได้พาชมเลยนะครับ
รายละเอียดคันนี้มีอะไรบ้างคะพี่แต๊ก
ในตัวนี้นะครับผมก็เริ่มต้นที่เป็นตัวล้อขอบสิบแปดเหมือนเดิมจัดทรงให้เท่ๆหน่อยๆนะครับเผื่อลูกค้านะครับชอบในในตัวสี่ประตูนะครับของ Revo นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะลูกค้า
นะคะก็คือมาสภาพเดิมๆเลยนะคะ
อันนี้ก็คือเดิมๆที่เรารับมานะครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ
ค่ะลูกค้าคนไหนที่ดูไลฟ์นี้อยู่ก็จะเห็นคันนี้เป็นกลุ่มแรกๆเลยเนาะพี่แต๊ก
ใช่ครับผม
เพราะว่าเพิ่งมาแบบเมื่อกี้เลยนะคะ
นะครับเอาแบบมาแบบเขาเรียกว่างานเรียวๆเนาะ
ใช่
งานเรียวๆเลยก็คือดูไปด้วยกันนะครับคันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับลูกค้าก็คือสภาพเดิมมากสีเดิมเครื่องเดิมก็แต่งในเรื่องของทรงนิดนึงแล้วก็ท่อไอเสียนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลูกค้า
อ่ะเดี๋ยวพาดูด้านในกันเลยนะคะ
โอเค ตัวนี้
ก็ถือว่าเรามาโชว์รถก่อนราคาติดตามพร้อมกันหน้าเพจนะคะ
ใช่ครับผมเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาราคาเลยยังไม่ได้แจ้งนะครับลูกค้านิดนึงคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ power ก็คือตัวนี้ยังไม่มีปุ่มนะครับผม
ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นอยู่นะคะไมค์คันนี้เมื่อกี้หนูถ่ายรูปน่าจะประมาณ
ใช่
ห้าหมื่นแปดพันถ้าจำไม่ผิดนะคะ
หลักห้าหมื่นห้าหมื่นแปดห้าหมื่นเก้าตีว่าไม่เกินไม่ข้ามหกหมื่นแล้วกันนะครับ
ประมาณนี้
ก็จะมีจอกลางนะครับผมก็คือสไตล์รีโวเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมเหมือนเดิมนะครับคันนี้หุ้มเบาะมานะครับก็คือ เบาะ ก็คือสวยเดิมแน่นอนเพราะว่า หุ้มหนังมานะครับ
นี่อันนี้ก็แต่งจากเจ้าของเดิมนะคะ
ใช่ ก็
มาได้เป็นทูโทนเลย
ใช่ครับผม
โอเคอ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องเลยนะคะคันนี้นี่แต่งท่อมานี่ท่อดังไหมคะพี่แต๊กลองเทสให้ลูกค้าดูหน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพราะว่ายังไม่ได้ขับเลยนิดเดียว อ๋อนิ่มๆ
อ่า ก็อันนี้ไม่ได้ดังมากนะ
ประมาณนี้ ไม่ใช่ท่อดัง
มันเป็นท่อแบบทุ้มๆนะคะ
แค่ แค่ปลายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องเลย
ใช่ ไม่แน่ใจว่าเสียงท่อเข้าหรือเปล่า เพราะว่าในไมค์นี่เปิด noise cancelling นะคะ แบบตัดเสียงรบกวน
โอเค
หรือถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ อดใจไม่ไหวอยากดูเข้ามาได้นะคะ
เอามาแวะชมได้นะครับ
เปิดให้บริการทุกวันเลย อันนี้ก็เป็นสภาพที่ยังไม่ได้แบบผ่านการล้างทำความสะอาดนะคะ ลูกค้า พี่แต๊กเพิ่งไปเช็ดเมื่อกี้
อืม
พอให้แบบว่าฝุ่นออกเลย
ใช่ครับผมนิดนึง
สดๆ
ก็คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้เดิมๆงานเรียวๆเลยนะครับลูกค้า นะครับโครงสร้างเดิมนะครับฝาเดิม
นะคะ
นะครับ
ด้านหน้าติด จี อาร์ Sport มาให้ด้วยจากของศูนย์
อันนี้
โตโยต้า นะคะ
อันนี้ ลูกค้าท่านเก่าน่าจะชอบ
ก็เลยแต่งมานะคะประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ โอเคสวยๆเดิมๆนะครับไม่เพียงไม่ถึงไม่ถึงหกหมื่นเนาะ กับรถคันนี้นะครับ
ก็ย้ำอีกทีว่ารถปี สองพันยี่สิบ นะคะลูกค้า คันนี้ก็จัดฟรีดาวน์ได้เหมือนกัน
ได้ครับผม
ติดตามราคางวดผ่อนพร้อมกันหน้าเพจนะคะ หาอยู่นะคะ รีบเลยเพราะว่าเรามีคันเดียวนะ ตอนนี้นะคะที่ยังไม่ติดจองนะ
ใช่มัน เพิ่งได้มานะครับลูกค้าต้องรีบทักเข้ามาก่อนหรือว่าอยากใช้สิทธิ์จองก่อนได้นะครับลูกค้า
นี่ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานะ
สวยเดิมสวยเดิม โอเค
สวยมากนะคะ
นี่นิ่มๆสวยๆเลย
พี่แต๊กลื้อให้ดูเลยนะคะ สภาพ
นี่นี่ขอดู
ย้ำอีกทีว่าสวยขนาดนี้นี่เป็นรถที่เพิ่งเข้าแบบยังไม่ล้างเลยนะคะ
นี่ นี่
ลูกค้า
อันนี้ฝุ่นไม่มีเลยนะครับนี่ อันนี้เลือกให้ดูว่ามีฝุ่นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะสมบูรณ์ไหมนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ตรวจเช็คอะไรเลย
สวยมาก ก็จะประมาณนี้นะ
ตัว liner เดี๋ยวดูดูด้านท้ายด้านในนิดนึง
สนใจก็
นะครับ
กลัวกลัวไปก่อนก็จองก่อนได้นะคะอันนี้
ใช่ครับผม นะครับความเดิมนะครับ liner เป็นของ Toyota อันนี้ก็คือตัวตัวติดรถมาจากศูนย์เนาะ นะครับก็คือด้านท้ายก็คือเดิม นะครับลูกค้าไฟเดิม ทุกอย่างเดิมหมดเลย สวยๆเดิมๆนะครับไม่น้อยๆ กับรถคันนี้
ก็สำหรับใครที่หาตัวเตี้ยสี่ประตูนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ ตระกูลรีโวเรามีหนึ่งคันเท่านั้นนะคะ
ได้มาแค่หนึ่งคันนะครับ ก็ตรงนี้ก็ ไม่ล้นนะครับ ไปได้ทุกด่านแน่นอนสวยๆเดิมๆนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับกับคันนี้และ หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดกับตัวรถแล้วทางแอดมินเราก็จะส่ง รายละเอียดรอบคันให้กับทางลูกค้าอีกทีหนึ่ง
นะคะย้ำว่าหาอยู่รีบเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอเคก็ฝากคันนี้ไว้นิดนึงเพราะว่าไลฟ์นี้จริงๆเราจะมาโชว์รถคอกแต่คันนี้เข้ามาด่วน
ใช่ ใช่พอดี เข้ามาแบบด่วนๆเลยนะครับก็เลยตัดมาตรงนี้ก่อนนะครับและคันต่อไปก็จะเป็นรถคอกนะครับคันนี้ก็จะเป็นเพลาลอยนะครับเป็นสีเทา ในโฉมปี ยี่สิบ นะครับ คันนี้จดปี หกสี่ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เอส นะครับ คันนี้ก็คือแต่งช่วงล่างเรียบร้อยก็คือมีทั้งเพลาลอยโช้คช่วงล่างครบๆนะครับ พร้อมบรรทุก สี่ตัน ห้าตันก็คันนี้ได้เลย
นะคะรายละเอียดตัวนี้สีเทาก็สีเทาแบบเดิมโรงงานเลยนะคะรุ่นขายดี
นะ โอเคคันนี้ก็จะเป็นสีเทาเดิมๆเลยนะครับ ด้าน ก็คือครอบ เพลาลอยเสริมแหนบแล้วก็โช้คนะครับจัดเต็มคันนี้นะครับ พร้อมใช้งานพร้อมออกเดินทางพร้อมไปหาตังค์เลยคันนี้ โอเค สวยๆเรียวๆนะครับกับคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ เป็นเบาะหนังเรียบร้อยครบนะครับสวยเดิมคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะลูกค้าไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เป็นรถที่ใช้งานมาน้อยความสมบูรณ์ของรถก็คือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ นะครับกับ ตัว รถคอกเพลาลอยคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องเลย เป็นตัว เอส สามจุดศูนย์ โครงสร้างด้านข้างแก้มขวาแก้ม ซ้ายคานหน้าก็คือเดิมหมดนะครับ คนที่กำลังมองหานะครับห้ามพลาดเลย กับรถคันนี้เครื่องเดิม นะครับบอดี้เดิมสวยๆเลยกับรถคอก สามจุดศูนย์ เอส เพลาลอยนะครับ
นะคะ อยากขับคันนี้ก็ทักแชทสอบถามรายละเอียดนะคะคันนี้ก็จัดฟรีดาวน์ได้เหมือนกันอยากได้คันนี้ของงบประมาณแปดได้ไหมพี่แล็ก
ได้นะครับ จัดได้นะครับ แปดไปปลายนิดนึง
แปดปลาย ตัวนี้ฟรีดาวน์นะคะแต่ได้ไปหาตังค์นี่คุ้มแน่นอนรุ่นนี้
ฟรีดาวเพราะว่า ใช่เพราะว่าหนึ่งโครงสร้างรถเดิมสีเดิมไม่น้อย นะครับผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับที่สำคัญก็คือ ได้เพลาลอย ครบๆเลยรถ
ใช่
รถพร้อมลุย
ก็คือส่วนใหญ่รถคอกที่เสริมเพลาลอยนี่ราคามันก็จะดีดขึ้นมาจากรุ่น standard เนาะพี่แต๊กแต่ว่าถ้าสนใจเป็นรุ่น
ใช่
standard เราก็มีเหมือนกัน
มีให้เลือกมีให้เลือกนะครับอีกคันหนึ่งนะครับ
นะคะ
ก็จะเป็นตัว สามจุดศูนย์ เหมือนกันคันนี้ก็คือ เป็นเดิม standard นะครับลูกค้าเพียงแต่ว่าเรามาลงแม็กให้ ให้มันดูแบบพร้อมใช้งานไปอีกแบบนึงนะครับผมคันนี้ก็จะได้เป็นสีขาว นะครับสีขาวสวยเดิม
ค่ะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ
นะครับ เผื่อเอาไว้ใช้ในครอบครัวนะครับเอาไว้ส่งสินค้าในบ้านอะไรอย่างนี้นะครับก็คือไม่เน้นบรรทุกหนักเน้นใช้ในบ้านในครอบครัว
ใช่ ถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการ option เสริมแบบบรรทุกหนักขึ้นมาก็เพลาลอยได้ หรือถ้าไม่หนักขนาดนั้นก็
ครับ
standard นะคะ
มีรุ่นหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูอีกคันหนึ่งนะครับก็คือเป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะครับคันนี้ราคาก็จะย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับคันนี้ค่างวดประมาณหลักเจ็ดเจ็ดไปปลายนิดนะครับผม ก็จะได้รถสวยเดิมคันนี้ โอเคภายในสวยเดิมเบาะหนังเรียบร้อยครบ นะครับไม่อยู่ที่
อ่าสี่หมื่นเจ็ดนะคะ
โอเคหลักสี่หมื่นไม่ถึงห้าหมื่นโลนะครับกับรถสวยๆคันนี้ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับคันนี้นะครับผม เดี๋ยวดูห้องเครื่องต่อเลย
ค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะอยากให้เราวนไปดู รีโวสี่ประตูคันเมื่อกี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าน่าจะเป็นตัวเด็ดเลยลูกค้าถามเยอะมาก กลับมาที่ห้องเครื่องกันต่อนะคะ
นะครับคันนี้ก็เน้นโครงสร้างเดิมเหมือนเดิมคันสีขาวนะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับค่างวดหลัก
ก็ถ้าในห้องในกล้องเห็นฝุ่นนิดนึงก็คือรถจอดด้านหน้านะพี่แต่พี่แต่เพิ่งขับมาจากด้านหน้านะคะ
เจ็ดพัน ใช่ ใช่ครับผม
ก็ขออภัยนะคะ
นะครับ ก็คือรับรองว่านั่นรถสวยเดิมแน่นอนเครื่องเดิม อ่าเป็นรถคอกไม่เป็นไม่ใช่รถที่เป็นแบบแต่งเครื่องอะไรนะครับลูกค้าเป็นเครื่องเดิม
ก็ให้ลูกค้าใช้งานกันยาวๆเลย
ๆนะครับ
นะคะอ่ามาที่น้องเล็กของเรา
คันนี้ก็จะ
สามหนึ่งสองแปด
คันนี้จะได้ปีใหม่หน่อยนะครับ กับตัวโฉมปียี่สิบสองนะครับลูกค้าแต่ว่าคันนี้จบปีหกหกนะ นะครับก็คือผ่านใช้อ่าผ่านการใช้งานมาเพียงปีเศษๆนะครับแต่ว่าเป็นรถเน้นจอด ก็จะจัดทรงมาหน่อยนึงก็คือใส่ล้อแม็กสวยๆ นะครับคันนี้
นะคะ
ขอบสิบแปด
ก็เป็นแม็กเวลที่หลายคนฮิตกันนะ
ใช่ครับผม แล้วก็คันนี้รู้สึกว่าเสริมแหนบมานะครับก็บรรทุกได้ระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะแหนบนี้ดูข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่
ประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเห็นหรือเปล่านะคะ
ประมาณนี้จัดทรงก็คือด้านท้ายเขาจะจัดทรงแบบให้เตี้ยหลังนะครับผม ก็คือพร้อมใช้งานคันนี้ก็บรรทุกได้ประมาณ สองถึงสาม ตันนะครับลูกค้า โอเคก็คือพร้อมคอกแล้วนะ ถ้าลูกค้ากำลังมองหาอยากใช้งานในรถคอกเอาแบบ กึ่งสวยกึ่งใช้งานก็คันนี้นะครับ ออกสไตล์เท่ๆหน่อย คัน
ก็ทางร้านก็มีหลายๆแบบเนาะพี่แต๊กให้ลูกค้าเลือกนะคะที่เหมาะกับลูกค้าเลยอันนี้ก็
ใช่ครับผม
สองหมื่นสามพัน นะคะ
ไม่น้อยปีน้อยด้วยคันนี้
ก็คัดเครื่อง สามพัน มาแบบปีน้อยๆเลยให้ดูนะคะ
นะครับ
ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันต่อเลยละกัน ก็จริงๆรถคอกเราไม่ได้มีแค่สามคันนะคะลูกค้าก็ยังจะมีอีกหลากหลายแบบหลากหลายงวดผ่อนเนาะพี่แต๊ก
ใช่ครับผม
ก็หลังไมค์ได้นะคะสะดวกแบบไหน
มีหลายรุ่นปีหลายเป็น TOYOTA REVO หรือจะเป็นดีแม็ก
หรือวางแผนจะเข้ามาดูรถหรืออยากชมสต็อกก่อนก็สอบถามในเพจได้นะคะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการนะ
ได้ครับได้ นะครับ หรือว่าลูกค้าโยนมาเลยว่าต้องการค่างวดเท่าไหร่นะครับเราก็จะส่งรายละเอียดให้
ค่ะเดี๋ยวพาไปชม
ก็คันนี้ก็เครื่องเดิมเหมือนเดิมครับผมเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ไม่หลัก สองหมื่น กว่า นะครับคันนี้จะจดปีหกหกแล้วนะลูกค้า สวยเดิมๆสีขาวนะครับโฉมปียี่สิบสอง ยี่สิบสาม
นะคะสนใจคันนี้ก็สีเทาฟรีดาวเอาประมาณ
นะครับ
แปดพัน นะคะคันกลางข้างๆพี่แต๊กเลยก็ขอประมาณฟรีดาว เจ็ดพัน
เจ็ดไปปลายนิดนึง
อ่าคันนี้ล่ะคะพี่แต๊ก
ตัวนี้ก็แปดหน่อยๆนะ
เพราะว่าตัวนี้มีแหนบนะคะ
ใช่เสริมแหนบแล้วก็ได้ปี
ใช่เพราะว่ารถกระบะบรรทุกนี่ราคามันก็จะเพิ่มตามออปชั่นเนาะว่าลูกค้าบรรทุกหนักบรรทุกเบานะคะ
นะครับ ใช่ ใช่ครับผมวันนี้ก็มีให้เลือกนะครับสามสไตล์ในตัวรถคอกและก็ตัวรถเข้าใหม่ก็จะเป็นตัวสี่ประตูรีโว นะครับ
โอเคเดี๋ยวไปปิดโปรโมชั่นที่ รีโวละกันนะคะก็ย้ำอีกทีว่าตอนนี้ทางร้านรุ่นนี้มีเข้ามาหนึ่งคันแล้วนานๆที่เข้ามาด้วยนะคะ
ใช โอกาสจะเข้ามานี่น้อยมากตามหากันแบบ
หายากมากแล้วแล้วเข้ามาทีก็คือไปไวมากเช่นกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ รถคันนี้ไม่เน้นจอด <laughs> มาไวแล้วก็ไปเร็วนะครับกับตัวสี่ประตูรีโวตัว โฉมปียี่สิบนะครับ ค่างวดคาดการณ์ว่าประมาณหลักแปดนะฮะคันนี้ถ้าฟรีดาวอันนี้คาดการณ์นะ
ใช่ ก็ติดตามราคาพร้อมกันนะคะหน้าเพจก็โปรโมชั่นฝากนิดนึงค่ะพี่แจ๊คโปรโมชั่นเหมือนเดิมลูกค้าออนไลน์นะคะ
รอลุ้น นะครับ โอเค เหมือนเดิม นะครับจองออนไลน์ก็จองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหรือว่าให้เราไปทำสัญญาที่หน้างานนะครับลูกตามที่ลูกค้าสะดวกก็ฟรีค่าใช้จ่าย นะครับจะเป็นค่าฟรีค่าจัดค่าโอนค่าประกันค่าดำเนินการต่างๆนะครับหรือว่าส่งรถถึงบ้านนะครับก็ฟรีเหมือนกันนะครับผมของบูเราพร้อมจะบริการนะครับกับลูกค้า ถ้ามันก็คือ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับรถคันนี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับผมสนใจทักเข้ามาทางเพจเราได้นะครับวันนี้ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเดี๋ยวอัปเดตรถเข้ามาอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย